สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Woratle Channel กับรายการทางหลวงของไทย ซีซั่น 1 ตอนที่ 20 แล้วครับ ในตอนนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับกลุ่มสุดท้ายของทางหลวงแผ่นดินสี่หลักในประเทศไทย นั่นก็คือ กลุ่มทางหลวงหมายเลข 36 AX และหมายเลขที่สูงกว่า ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยครับ
ทางหลวงหมายเลข 3600 ระยะทาง 10.625 กิโลเมตร ชื่อสายทาง เกยชัย ชุมแสง ชื่อถนน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 225 สายเก่า จังหวัดที่ผ่านได้แก่ นครสวรรค์ ทางหลวงหมายเลข 3602 ระยะทาง 9.63 กิโลเมตร ชื่อสายทาง หนองกุดี ดงดำ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สุพรรณบุรี ทางหลวงหมายเลข 3603 ระยะทาง 5.9 กิโลเมตร ชื่อสายทาง สามเรือน กลางวังแดง จังหวัดที่ผ่านได้แก่ พระนครศรีอยุธยา ทางหลวงหมายเลข 3604 ระยะทาง 1.899 กิโลเมตร ชื่อสายทาง มูลเหล็ก ตลาดบ้านสร้าง จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ปราจีนบุรี ทางหลวงหมายเลข 3605 ระยะทาง 0.888 กิโลเมตร ชื่อสายทาง โพพยา วังยาง จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สุพรรณบุรี ทางหลวงหมายเลข 3606 ระยะทาง 3.568 กิโลเมตร ชื่อสายทาง บางวัว บางควาย ทางบริการด้านซ้ายทาง จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ฉะเชิงเทรา ทางหลวงหมายเลข 3608 ระยะทาง 7.3 กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางต่างระดับ หนองขาม ท่าเรือแหลมฉบัง ทางบริการด้านซ้ายทาง จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ชลบุรี ทางหลวงหมายเลข 3609 ระยะทาง 3.568 กิโลเมตร ชื่อสายทาง บางวัว บางควาย ทางบริการด้านขวาทาง จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ฉะเชิงเทรา ทางหลวงหมายเลข 3611 ระยะทาง 7.3 กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางต่างระดับ หนองขาม ท่าเรือแหลมฉบัง ทางบริการด้านขวาทาง จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ชลบุรี ทางหลวงหมายเลข 3616 ระยะทาง 0.34 กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางเข้าบ้านใหม่ ปากห้อง จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สระแก้ว ทางหลวงหมายเลข 3618 ระยะทาง 6.05 กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางเดิมเข้าห้วยโจด ชื่อถนน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 33 สายเก่า จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สระแก้ว ทางหลวงหมายเลข 3619 ระยะทาง 0.5 กิโลเมตร ชื่อสายทาง อ่างเก็บน้ำห้วยผาก ยางชุม จังหวัดที่ผ่านได้แก่ เพชรบุรี ทางหลวงหมายเลข 3620 ระยะทาง 0.611 กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางเลี่ยงเมืองยางโทน จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ลพบุรี ทางหลวงหมายเลข 3621 ระยะทาง 0.181 กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางเข้าบรรพตพิสัย จังหวัดที่ผ่านได้แก่ นครสวรรค์ ทางหลวงหมายเลข 3623 ระยะทาง 1.81 กิโลเมตร ชื่อสายทาง กุดตาเพชร อ่างเก็บน้ำกุดตาเพชร จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ลพบุรี ทางหลวงหมายเลข 3624 ระยะทาง 0.75 กิโลเมตร ชื่อสายทาง วังเชื่อม อ่างเก็บน้ำกุดตาเพชร จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ลพบุรี ทางหลวงหมายเลข 3625 ระยะทาง 0.425 กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางแยกเข้าจุดตรวจ อ04 จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สระแก้ว ทางหลวงหมายเลข 3626 ระยะทาง 0.104 กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางเข้าบ้านสร้าง จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ปราจีนบุรี ทางหลวงหมายเลข 3627 ระยะทาง 6.122 กิโลเมตร ชื่อสายทาง โคกหอม คลองแห่ ชื่อถนน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 33 สายเก่า จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ปราจีนบุรี ทางหลวงหมายเลข 3628 ระยะทาง 0.443 กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางเข้าตลาดเจริญผล จังหวัดที่ผ่านได้แก่ นครสวรรค์ ทางหลวงหมายเลข 3640 ระยะทาง 3.197 กิโลเมตร ชื่อสายทาง สนามชัยเขต ห้วยน้ำใส จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ฉะเชิงเทรา ทางหลวงหมายเลข 3643 ระยะทาง 2.62 กิโลเมตร ชื่อสายทาง เทศบาลเมืองสมุทรสงคราม ท่าน้ำสมุทรสงคราม ชื่อถนน ถนนเลี่ยงเมืองสมุทรสงคราม ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3093 เดิม จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สมุทรสงคราม ทางหลวงหมายเลข 3645 ระยะทาง 0.35 กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางเข้าชุมชน เขาลงครัว จังหวัดที่ผ่านได้แก่ นครสวรรค์ ทางหลวงหมายเลข 3646 ระยะทาง 4.471 กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทดน้อย สะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา หนองเอียน จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สระแก้ว ทางหลวงหมายเลข 3647 ระยะทาง 1.597 กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางเข้าชุมชน ต้นมะม่วง จังหวัดที่ผ่านได้แก่ เพชรบุรี ทางหลวงหมายเลข 3648 ระยะทาง 11.533 กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางเลี่ยงเมืองแกลง จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ระยอง ทางหลวงหมายเลข 3649 ระยะทาง 30.354 กิโลเมตร ชื่อสายทาง โคกปากพลี ห้วยขื่อ ชื่อถนน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 33 สายเก่า จังหวัดที่ผ่านได้แก่ นครนายก ปราจีนบุรี ทางหลวงหมายเลข 3651 ระยะทาง 7.445 กิโลเมตร ชื่อสายทาง แยกสาครเกษม คลองมะเดื่อ ชื่อถนน ถนนพุทธสาคร จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สมุทรสาคร ทางหลวงหมายเลข 3701 ระยะทาง 121.727 กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางบริการด้านซ้ายทาง ทางหลวงหมายเลข 7 กรุงเทพมหานคร บ้านฉาง ชื่อถนน ถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ทางหลวงหมายเลข 3702 ระยะทาง 119.175 กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางบริการด้านขวาทาง ทางหลวงพิเศษหมายเลข 7 กรุงเทพมหานคร บ้านฉาง ชื่อถนน ถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ทางหลวงหมายเลข 3811 ระยะทาง 8.646 กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางบริการด้านซ้ายทาง ทางหลวงพิเศษหมายเลข 81 บางใหญ่กาญจนบุรี จังหวัดที่ผ่านได้แก่ นครปฐม กาญจนบุรี ทางหลวงหมายเลข 3812 ระยะทาง 5.532 กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางบริการด้านขวาทาง ทางหลวงพิเศษหมายเลข 81 บางใหญ่กาญจนบุรี จังหวัดที่ผ่านได้แก่ นครปฐม กาญจนบุรี ทางหลวงหมายเลข 3901 ระยะทาง 110.595 กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางบริการด้านนอกของทางหลวงพิเศษหมายเลข 9 ถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานคร ชื่อถนน ถนนคู่ขนานกาญจนาภิเษก ถนนคูบอน ช่วงเลียบถนนกาญจนาภิเษก ในเขตคลองสามวา จังหวัดที่ผ่านได้แก่ กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา สมุทรปราการ ทางหลวงหมายเลข 3902 ระยะทาง 112.388 กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางบริการด้านในของทางหลวงพิเศษ หมายเลข 9 ถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานคร ชื่อถนน ถนนคู่ขนานกาญจนาภิเษก จังหวัดที่ผ่านได้แก่ กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา สมุทรปราการ
และนั่นคือภาพรวมของทางหลวงกลุ่ม 36 AX และเลขที่สูงกว่า ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของหมวดทางหลวงแผ่นดินสี่หลักในประเทศไทยครับ ในตอนต่อไป เราจะเริ่มต้นเข้าสู่หมวดที่ 4 ของซีรีส์ ซึ่งจะพาไปรู้จักกับเส้นทางหมายเลข 1-3 หลักอีกครั้ง แต่จะเป็นกลุ่มใหม่ในพื้นที่พิเศษ ที่มีรูปแบบการแบ่งหมายเลขต่างออกไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Woratle Channel เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่กำลังจะตามมา แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ